สวัสดีครับ ผมเซลเพียว วันนี้จะมาแนะนำรถยี่ห้อ Nissan Navara NP 300 นะครับผมรุ่นย่อย SL ราคาเพียง 359,000 บาท ผ่อน 6,500 ตลอดสัญญา เดี๋ยววันนี้เรามาพาชมดูรอบคันกันนะครับ มาพร้อมกับกระจังหน้าตัวใหม่ ล้อเดิมโรงงาน เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับ ส่วนภายในนะครับ โทนจะเป็นสีดำมาพร้อมกับเบาะผ้าลายใหม่ หน้าจอวิทยุเป็นระบบสัมผัสนะครับผมเบาะหลังเป็นหนัง เลขไมล์เพียง 49,000 กิโลครับผม เป็นเกียร์ธรรมดานะครับผม 6 สปีดสำหรับใครสนใจเจ้านิสสันคันนี้นะครับผม เลขไมล์เพียง 49,000 กิโลครับผม Nissan Navara SL ราคาเพียง 359,000 บาทนะครับผม ผ่อน 6,500 ตลอดสัญญาสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อมาได้ที่เซลเพียว เบอร์โทร 0646680405 ได้เลยนะครับ หรือจะมาดูรถด้วยตัวเอง หรือจะอยู่ดูในเพจบูเจริญยนต์สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ